เมื่อพูดถึงแนวรุกที่ทรงพลังและน่าตื่นตาที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ชื่อของ MSN หรือลิโอเนล เมสซี่ หลุยส์ ซัวเรส และเนย์มาร์จากทีมบาร์เซโลนาย่อมเป็นหนึ่งในนั้น พวกเขาถูกยกให้เป็นสามประสานที่มีทั้งพรสวรรค์และความเข้าใจเกม และประสิทธิภาพในการทำประตูที่หาตัวจับได้ยาก ทั้ง 3 มีโอกาสลงเล่นร่วมกันอย่างเป็นทางการในซีซั่น 2014-2015 หลังจากที่ซัวเรสตัดสินใจย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลมายังถิ่นคัมป์นู ช่วงพีคที่ไม่มีใครหยุดได้ พวกเขาพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ลาลิก้า โกปาเดลเรย์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2014-2015 แม้แต่ในหมู่สตาร์ดังการเล่นร่วมกันให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ MSN มีทั้งความเร็วเทคนิคการจ่ายบอลและการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยม ซัวเรสเป็นกองหน้าหมายเลข 9 ที่มีการจบสกอร์คมกริบและวิ่งทำทางให้เพื่อนได้ เมสซี่รับบทเป็นเพลย์เมคเกอร์และตัวจบสกอร์ของทีม เนย์มาร์ใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการสร้างโอกาสและการทำประตูให้กับทีมได้ คู่แข่งที่หลายทีมถึงกับต้องปรับแผนการเล่นเพื่อรับมือกับ MSN แต่สุดท้ายก็เอาไม่อยู่ ช่วงเวลาที่น่าจดจำของ MSN ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2015 นัดชิงชนะเลิศระหว่างยูเวนตุสกับบาร์เซโลนา บาร์เซโลนาเอาชนะยูเวนตุส 3-1 ในนัดชิงที่กรุงเบอร์ลิน ซัวเรสเป็นตัวยิงประตูสำคัญให้ทีมขึ้นนำ เนย์มาร์ปิดเกมด้วยประตูท้ายเกม นี่คือช่วงที่ MSN แสดงให้เห็นว่าพวกเขาคือแนวรุกที่อันตรายที่สุดในยุค คว่ำเปแอสเชปี 2017 บาร์ซ่าแพ้เปแอสเชด้วยสกอร์ 0-4 ในนัดแรกของรอบ 16 ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนลีก แต่เกมนัดที่ 2 MSN ระเบิดฟอร์มพาทีมชนะ 6-1 ที่คัมป์นู เนย์มาร์ทำ 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ ซัวเรสยิงนำเร็ว เมสซี่สร้างโอกาสหลายครั้งในเกม นี่กลายเป็นหนึ่งในการคัมแบ็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ถล่มเรอัลมาดริด 4-0 ในเอลกลาซิโกปี 2015 เมสซี่ที่เพิ่งหายเจ็บลงมาเป็นตัวสำรอง แต่ MSN ก็เล่นงานมาดริดจนเสียทรง เกมนี้ตอกย้ำว่า MSN คือสุดยอดสามประสานแห่งยุค ทำไม MSN ถึงต้องแยกทาง ปี 2017 เนย์มาร์ย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยค่าตัวสถิติโลก 222 ล้านยูโร ซึ่งเป็นสถิติโลกในเวลานั้น มีรายงานว่าเขาอยากเป็นตัวหลักไม่ใช่เงาของเมสซี่ แต่ที่จริงแล้วเขาย้ายไปเพราะค่าเหนื่อยที่มากมาย ซัวเรสและเมสซี่อยู่ต่อและช่วยกันพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลิก้าต่อไป แต่หลังจาก MSN แยกทางกับบาร์เซโลนาไม่เคยหาแนวรุกที่ลงตัวแบบนี้ได้อีกเลย MSN ไม่ใช่แค่สามประสานที่ยิงเยอะ แต่พวกเขายังเล่นเข้าขากันอย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขาสร้างโมเมนต์ที่แฟนบอลจะไม่มีวันลืม แม้ว่าเวลาผ่านไปแต่ MSN ยังคงเป็นหนึ่งในแนวรุกที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล คุณคิดว่า MSN คือแนวรุกที่ดีที่สุดตลอดกาลหรือไม่ ยังมีใครเทียบเคียงพวกเขาได้ไหม คอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้เลย